ตอน เมืองต้องคำสาป
Seven, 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 seven. 遥かな星がふるさとだ。ウルトラセブン、ファイターセブン、ウルトラセブン、セブン、セブン。進め銀河の果てまでもウルトラアイズセブン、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 セブン。諸星団の名を借りて、ウルトラセブン、ヒーローセブン、ウルトラセブン、セブン、セブン。倒せ火を吐く大怪獣、ウルトラビームで
มาด้วยสิ
เฮ้ย เร็วๆสิ
ฮะเออ
มาเร็วๆเร็วๆ
เร็วๆเข้าที่เร็วๆอุ้ยรอมั่งสิโอ้ยจะรีบไปไหนเล่า
ช้าอยู่นั่นแหละ ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ฮะ เออ
ช่วยด้วยช่วยฉันด้วย
นี่จะไปไหนเล่ามานี่อืมมาหน่อยจะจะเฮ้ย
เอ้ยอย่านะ อ้อ
หนีไม่พ้นแล้วนะ
โอ้ ย
นี่
อ้อ
นี่ ฤทธิ์มากแล้วเหรอฮะนี่ เฮ้ยชอบทำให้เหนื่อย
หยุดนะ
จะไปไหนแล้ว
ช่วยด้วย
หยุดเดี๋ยวนี้
เฮ้ยอ้าวเฮ้ยยุ่งอะไรด้วยแล้ว
หยุด อย่าขัดขืนนะ
เฮ้ยบ้าปล่อยนะปล่อยสิ
เฮ้ย หา
โอ้ยตื่นเต้นน่าดูเลย
ดูนั่นเด้รถพอยเตอร์ของหน่วยพิทักษ์อุลตร้าน่ะเฮ้
เย้
อ่า
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ฮ่าหน่วยพิทักษ์อุลตราเท่น่าดูเลย
อ่า อุลตร้า
เรียนนะครับ
ฮิโรชิคุณพ่อเธอแย่แล้วล่ะมากับเราเร็วเข้า
อ้าว โอ้ยยอดเลยรถ แล้วไม่ออกมาเนาะ
เท่จัง
คุณพ่อผมเป็นอะไรไปเหรอครับ
เครื่องบินที่คุณพ่อเธอ เครื่องบินที่เขา
น่าเสียดายนะสายการบินญี่ปุ่นต้องขาดนักบินฝีมือดีไปอีกคนหนึ่งแล้วนะนะเสียดายจริงๆเลย
อืมใช่ ที่แย่กว่านั้นคือผู้โดยสารร้อยสามสิบคนนะสิตายเรียบเลย
ฉันไม่ได้เชื่อเรื่องโชคลางหรอกนะคะ แต่ลองคิดดูสิ เรื่องร้ายๆช่วงนี้เกิดขึ้นกับคนในเมืองเราทั้งนั้นเลยนะ
นั่นสิเห็นด้วย
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละนะจำที่รถไฟชนกันอาทิตย์ก่อนได้ไหมคนขับก็เป็นคนจากเมืองนี้เหมือนกันนะ
ผมเคยเปิดบริษัทแท็กซี่นะ
แล้วไง
แล้วไง
จะเจอคดีอุบัติเหตุถึงสามสิบคดีก็เลยต้องปิดกิจการไป
ถึงขนาดนั้นเชียว
คนที่นี่นะ
ใช่ อืมคืนทำต่อแย่แน่
นั่นเลย นั่นสิ
มันทำแล้วมันไม่รุ่ง
เห็นด้วยใช่
ใช่
คนที่นี่ทั้งนั้นเลย
แปลกจริงๆนะคะ
ใช่
รับทราบ หัวหน้าคะ ฟูรุฮาชิกับโซงะกำลังลาดตระเวนแถวไฮเวย์สามค่ะ อีกสามสิบนาทีจะกลับมา
อืม ไฮเวย์สามเหรอ ก็ถ้าถามว่าคิดยังไงว่าโจ เอ่อคุณอาเธอร์ที่เสียไปก็อยู่ที่เมืองนี้นี่
หัวหน้าคะ เรื่องนี้ฉันขอเถอะค่ะ
จริงสิฉันรับปากแล้วเนี่ยว่าจะไม่พูดน่ะ ขอโทษเลยนะ อาบุรีคุณ
เข้าใจ
อ่านี่เงินทอน
อืม ขอเวลาสูดสักแป๊บ
เฮ้ยอ่ะฮะ
เฮ้ย โอ้โอ้ยยิงมั่วเลยดิโอ้ เราไม่เกี่ยวนะ
เฮ้ยฉันไม่รู้เรื่อง
บ้า
ช่วยด้วยค่ะคุณตำรวจ
เขาลองช่วยแล้ว
พ่อ
บ้ายังไม่หยอกกันนี่
เอาเอา อ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
อยู่ดีๆมายิงกันได้ยังไงเนี่ย
ก็มันบ้าน่ะ
นี่วางอาวุธซะ ไม่งั้นยิงนะ ยิง
<laughs>
เฮ้ยหน่อยเนี่ยจะบ้า อุ้ยโอ้ยโดนแล้ว
เฮ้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  ฮะ
เฮ้ย
อ่าฮะ อะไรเออไอ้ปล่อย
เฮ้ยเนี่ย
อยู่เฉยๆนะ
นี่
ปล่อยฉัน
ลองไปจับฉันดีๆ
ปล่อยฉันนะปล่อยเดี๋ยวปล่อยเซ่ปล่อยปล่อย
เฮ้ยอย่าดิ้น เฉยๆนะ อย่าดิ้น
ปล่อยฉัน
เอาช่วยกันหน่อย
ปล่อยเซ่ปล่อยฉัน
นี่ ล็อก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 เรียบร้อย
นี่
ปล่อย
เรียบร้อยอ่า
อ้าวอ้าว รู้ไหมว่าเขาได้อาวุธมาจากไหนอ่ะครับ เขา ขโมยมาจากร้านขายปืนห่างจากที่นั่นไม่กี่ร้อยเมตร ตามที่คนขายพูดปกติแล้วเขาจะชอบไปที่นั่นชอบคุยเกี่ยวกับเรื่องปืนครับ แต่จู่ๆวันนี้ก็เกิดบ้าขึ้นมาแล้วขโมยปืนไปยิงแบบบ้าคลั่งครับ
เขาเป็นคนก้าวร้าวหรือเปล่า
ไม่นะครับปกติเขาเป็นคนสุภาพอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
อดทนหน่อยยังไกลหัวใจนะ
รู้ที่ทำงานกับที่อยู่ของเขาไหม ครับ เขาเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาอาศัยอยู่ที่คิตากาวะโจครับ
เบอร์นี้อีกแล้ว อะไรจะบังเอิญขนาดนั้น ต้องมีเบื้องหลังอะไรแน่ ส่งฮะ แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน
อยู่สถานีตำรวจเขตสี่ อ้าว จะทำหลังเขาอ่ะ
ตั้งแต่จับตัวมาเขาก็หลับมาตลอดสองชั่วโมงเพิ่งตื่นเมื่อครู่นี่เอง ตอนนี้เรากำลังสอบปากคำคุณสนใจไหมล่ะ
ครับ
รอสักครู่นะ
เข้าใจแล้วเชิญครับ
ขอบคุณครับ
ผมน่ะไม่อยากจะเชื่อเลยเขาบอกว่าเขาจำไม่ได้เลยว่าทำอะไรลงไป
เป็นความจริงนะครับ เรื่องน่ากลัวแบบนั้นผมจะทำได้ยังไง
อย่ามาไกลนะ
อ่า
นี่ นายจำเครื่องแบบนี้ได้ไหม นายน่ะ ทำให้เจ้าหน้าที่ฟุรุฮาชิแห่งหน่วยพิทักษ์อุลตราบาดเจ็บ
ผมไม่รู้ ผมไม่รู้เรื่องเลยจริงๆ
ก็ได้ งั้นเรามาคุยเรื่องที่ค้างเอาไว้ หลังจากกินอาหารเช้าแล้วนายทำอะไรต่อไป
พอดีเป็นวันอาทิตย์ผมก็เลยออกจากบ้านจะไปดูหนัง
ประมาณกี่โมง
ประมาณสิบโมงเช้าครับ ผมซื้อหนังสือพิมพ์กับบุหรี่
ซื้อหนังสือพิมพ์ที่ไหน
ที่หน้าสถานีครับ
บุหรี่เหรอ
ที่ตู้อัตโนมัติหน้าสถานีครับ แล้ว ผมก็เห็นว่าหนังยังไม่เริ่ม ก็เลยแวะไปที่ร้านขายปืน
ฝีมือใคร ออกมานะ แกเป็นใคร แสดงตัวออกมาสิ
โนโรบิชิแดนเออไม่สิอุลตร้าเซเว่น จงอย่าขัดขวางงานของเรา นี่เป็นคำสั่ง จงวางมือซะเดี๋ยวนี้ สำหรับพวกเราแล้วการกำจัดแกไม่ใช่เรื่องยากเลย แต่เห็นแก่ที่เราเป็นมนุษย์ต่างดาวเหมือนกันขอเตือนแกอีกครั้งหนึ่ง จงอย่าเข้ามาใกล้เมืองคิตังาวาโจอีกอุลตร้าเซเว่น อย่าเข้ามาใกล้เมืองนี้
นึกแล้วเชียว ว่าแต่พวกมันต้องการอะไรกันแน่ บอกแล้วไง ว่าอย่าฝืนเนี่ย
ไม่เป็นไรนะอยู่ห้องพยาบาลฟังนาบ่นจนเมื่อยหูแล้วขอพักสูบบุหรี่บ้างสิ
งั้นก็ตามสบายเถอะนะเดี๋ยวชงกาแฟมาให้ อ่ะได้แล้ว
เป็นไร
อะไรอ่ะ
อ่ะช่วยจับอะไร
ช่วยจับอะไร
จับ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
หยุดดิ ให้หยุดเซ่หยุด รุชิสงบสติอารมณ์หน่อยอะไรเนี่ย ใจเย็นหน่อยสิ
โอ้ได้ผล
โอ้โหโอ้โหไม่หยุดแล้วอะไรเนี่ย
โอ้โห
ฤทธิ์เยอะจัง
ของโป๊กหลับเลย
รุชิ เป็นอะไรไปอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น แปลกนะ
เอาละ พาไปที่ห้องพยาบาลนะครับ
อ่ะไปไป
เป็นไงแดนไหวไหม
ไหวครับ
เรือชิปเป็นไงบ้างอะหลับไปแล้วครับ อืมงั้นเหรอ เออตกใจหมดเลยเหมือนผู้ชายคนที่ถือปืนคลุ้มคลั่งคนนั้นเลยอะ
นะครับ ผมคิดว่าลักษณะแบบนี้มันเหมือนอาการหลอนจากการเมายาเลยนะครับ ส่งละ
ฮะ เฮ้ยส่งละเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะส่งละ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อย่าเลยนะ
เฮ้ยอย่าเลย
เฮ้ย บ้าไปแล้วเหรอ
จะไปเร็วส่งละ เฮ้ย เฮ้ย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  ส่งละ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย ส่งละ
ส่งละ
รีบพาไปสิ
อะไร
ผมไม่เข้าใจเลย นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
หัวหน้าครับ ทั้งทรงงะและฟูรุฮาชิ ต่างก็สูบบุหรี่ซองนี้เหมือนกันครับ
นี่อะไรเนี่ย
นี่แหละครับต้นเหตุละ
ดีละ ส่งไปตรวจที่แลบ
ฟูรุฮาชิ ตื่นสิ ตื่น บอกหน่อยเลยว่าซื้อบุหรี่ไปจากไหนอะฟูรุฮาชิ
แดนไม่มีประโยชน์หรอก เพราะเขาอยู่ในขั้นโคม่านะ
สงะ เฮ้ย บ้าชะมัดเลยทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะ อ๋อจริงสิ แอนนามากับผมหน่อย
บุหรี่เหรอคะ ใช่ค่ะสามีดิฉันสูบบุหรี่จัดมากเลยค่ะ
เขาซื้อบุหรี่ที่ไหนพอจะทราบไหมครับ
ก็คง ในเมืองนั่นแหละค่ะ
วันก่อนเกิดเหตุล่ะคะ คุณอาต้องซื้อจากร้านใดร้านหนึ่งในเมืองแน่เลยค่ะ
แม่ครับผมรู้ครับ
ฮะฮิโรชิจริงเหรอ
ก็ผมมาไปซื้อด้วยกันกับคุณพ่อนี่ครับผมจำได้ใช่ละเช้าวันนั้นน่ะเขาออกไปเดินเล่นกับฮิโรชินะคะ
หนู พ่อหนูซื้อจากร้านไหน
ตอนนั้นน่าเช้ามากเลยร้านค้ายังไม่เปิดเลยล่ะครับ
งั้นพ่อต้องซื้อที่ไหนล่ะ
ก็ที่ตู้อัตโนมัติหน้าสถานีไงครับ
บุหรี่ล่ะ
ที่ตู้อัตโนมัติหน้าสถานี
ตู้อัตโนมัติหน้าสถานี ไม่ผิดแน่ไอ้นะไปกันเถอะ ขายหมดแล้ว
เรามาช้าไป
ไม่หรอก เดี๋ยวต้องมีคนมาเติมตู้อีก ไปหาที่รอกันดีกว่านะ เจ้าหน้าที่สถานีอวกาศ วี สาม เคยนำเมล็ดพืชสีแดงกลับมาจากดาววาย มันเหมือนกับของสิ่งนี้มาก แน่นอนว่าไม่มีบนโลกเรา
แล้วก็ ถ้ากินเข้าไป ผลจะเป็นยังไงอ่ะ
อืมถ้ากินเข้าไป ก็จะควบคุมตัวเองไม่ได้ และชอบใช้ความรุนแรง
ควบคุมตัวเองไม่ได้เหรอ
ใช่ครับ อารมณ์จะฉุนเฉียวไม่มีเหตุผลและเห็นทุกคนที่อยู่ตรงหน้าเป็นศัตรูไปหมด ถ้าใส่ไว้ในบุหรี่ อันตรายของมันคงไม่ต้องพูดถึงแน่ เพราะมนุษย์ที่สูบบุหรี่ มีตั้งกว่าครึ่งโลกนะครับ
เอาเมื่อกี้ แจ้งเรื่องเมล็ดนี้ให้แดนรู้ด้วยนะ
ครับ
คุณอาของเธอ มือปืนคลั่ง รวมทั้งคนในเมืองนี้ ต่างก็ตกเป็นเหยื่อของเมล็ดพืชสีแดงนั่นนะนะ
คุณอาน่าสงสารเขาเป็นคนน่ารักมากและฉันก็รักท่านมากด้วยอะค่ะ
มาแล้ว ตามรถตู้นั้นไป แดนเรียกหน่วยพิทักษ์อุลตร้า
ที่นี่หน่วยพิทักษ์อุลตร้า
หัวหน้าครับ ส่งคนมาจัดการตู้ขายบุหรี่อัตโนมัติที่หน้าสถานีคิตากาวะโจทีครับมันเป็นบุหรี่ที่มีพิษครับ
หน้าสถานีใช่ไหมเข้าใจละ
และช่วยแจ้งชาวเมืองคิตากาวะโจไม่สูบบุหรี่ที่ซื้อจากตู้นั้นด้วยนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นต้องเกิดเหตุร้ายแน่แหละครับ
ตกลง แล้วตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนอะ
ผมกับแอนนากำลังไล่ตามคนร้ายอยู่ครับ
หัวหน้าเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
คุรุชิ โซระ
ไอ้นะคุณรออยู่นี่นะ
เข้าไปคนเดียวจะไหวเหรอ
ถ้ามีอะไรผมจะแจ้งที่หน่วยเอง
ทราบแล้วค่ะ
อ๋อ ฮะ
ยินดีต้อนรับอุลตร้าเซเว่นผมรอการมาของคุณอยู่พอดี
ว่าไงนะ
ผมดีใจจริงๆทำไมคุณไม่พาแอนนาขึ้นมาด้วยล่ะฮะ
แผนก็แกถูกทำลายแล้ว ยอมแพ้ซะเถอะ
<laughs> การทดลองของเราประสบความสำเร็จต่างหากเล่า
ทดลองเหรอ
ถูกต้องเรารู้แล้วว่าเมล็ดพืชสีแดงทำอะไรกับสมองกระจิตนิดของมนุษย์ได้บ้าง ผมจะบอกให้นะ เราสังเกตเห็นว่าพวกมนุษย์ชอบทำอะไรตามกฎและมักจะไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน การทำลายล้างโลกมนุษย์ไม่จำเป็นต้องใช้ความรุนแรงเลยแค่ทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันแค่นี้พวกมนุษย์ก็จะหันมาฆ่ากันเองจนสิ้นโลกเป็นยังไงไอเดียแจ๋วมาก
ไม่มีทางตราบใดที่มีหน่วยพิทักษ์อุลตร้าอยู่
หน่วยพิทักษ์อุลตร้าเหรอ คนที่เรากลัวก็คืออุลตร้าเซเว่นเท่านั้นละ กลับไปอวกาศซะดีๆเถอะ จะได้ไม่ต้องขวางทางเรายังไง
ฮะ เฮ้ย ฮะ
แอนนาเรียกหน่วยพิทักษ์แอนนาเรียกหน่วยพิทักษ์ แอนนาเรียกหน่วยพิทักษ์
ที่นี่หน่วยพิทักษ์ ว่าไงนะ อพาร์ตเมนต์เป็นยานอวกาศเหรอ อืม อืม แดนอยู่ในนั้นใช่ไหม เข้าใจละหัวหน้าครับ อืม อุลตร้าฮอกวัน stand by ไปดูลูกเด็กของฉันบ้างนะ
และแล้วแผนการยึดครองโลกของดาเมทรอนก็ล้มเหลวลงอีกตามเคย ที่มนุษย์เราหันมาไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน ก็เพราะมนุษย์ต่างดาวแท้ๆแต่ไม่ต้องกลัวหรอกนะ เพราะนี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอนาคตที่ไกลแสนไกลมากๆเอ๊ะ เพราะอะไรน่ะเหรอ ก็เพราะตอนนี้โลกเรา ยังไม่เป็นที่หมายปองของมนุษย์ต่างดาวมากขนาดนั้นน่ะสิ วางใจเถอะนะ